สวัสดีครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งพี่น้องที่ เป็นสมุนไพรที่ต้องศึกษา สรรพคุณทางยา ให้ละเอียด นะครับหรือเฮาบ่เข้าใจนี่ต้องไปปรึกษา หมอยาสมุนไพรโบราณ ที่เพิ่นผู้เพิ่นมีความเชี่ยวชาญพี่น้อง ที่เป็นพืชสมุนไพรชนิดใดนั่นนะครับที่มีลักษณะแบบใดนั่นตามไปเบิ่งพี่น้อง เป็นป่าใหญ่ นะครับผม ที่ค่อนข้างมี พืชสมุนไพรหลายชนิด นี่พี่น้อง เบิ่งต้นหน่อยเล่า เพิ่นเอิ้นว่าต้น พระขรรค์ไชยศรีพี่น้อง นะครับพระขรรค์ไชยศรีนี่เป็นไม้เถาด้วยพี่น้อง เป็นไม้เถาขนาด นี่ต้นหน่อยเล่าเป็นไม้เถาขนาด กลางแล้วก็ถึงใหญ่ เถาอ่อนเราที่มีลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้องสีเขียวแล้วก็เป็นเหลี่ยม นี่ เป็นเหลี่ยม นะครับ มีชื่อเอิ้นตาม ท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อเด้พี่น้อง นี่ เถาเป็นเหลี่ยมสีเขียวนะพี่น้องเด้อ แล้วก็มี 2-3 ต้นอยู่ต้น นี่ครับ นี่ก่อน เบิ่งต้นหน่อยซะก่อนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่ มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อเด้พี่น้องนี่ เช่นพระขรรค์ไชยศรี ต้นหนาวเดือนห้า หรือต้นฝนแสนหา นะครับต้นเหล็กเหลี่ยมต้นพระขรรค์ไชยศรีเถาวัลย์ปริงหนาวเดือนห้า เครือเขาเหลี่ยม เถาวัลย์ปริง ภูพ่อค้า และอื่นๆอีกหลายสื่อ นะครับพี่น้องเป็นไม้เถา เป็นพืชที่ มีลักษณะสวยงามนำ โดยเฉพาะใบพี่น้อง นี่ลักษณะใบของเรา เป็น มีลักษณะ ลี่ปลายแหลมก้นสอบ ขอบใบนี่ค่อนข้างที่เป็นยักษ์เป็นขื่นจังน้อยหนึ่ง นะครับ ท้องใบก็สี อ่อนกว่า นะครับพี่น้อง เฮาไปเบิ่งเถาใหญ่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยมาเว้าเรื่องสรรพคุณทางยาเถาใหญ่ที่เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องนี่ ใหญ่กว่านี้ก็มีเลยพี่น้องนี่ที่ก็ขาวนี่เถาใหญ่เรา เถาหน่อยที่เป็นแบบนี้นี่ เถาใหญ่สีขาวนวล เป็นไม้ที่ ชอบเกิดอยู่ตามป่าโคกป่าเต็งรัง เถาใหญ่พี่น้อง อยู่ในป่านี่ที่ค่อนข้างที่หลายอยู่ปนกับเครือเขาหลงมูแบบใหญ่แบบเขาหลงที่เพิ่นไปเฮ็ดปลัดขิกไหมพี่น้อง ที่หลายอยู่นี่จังซี่ นี่เครือเขาหลงที่เป็นไปแกะเอ็ดปลัดขิกนั่น หลาย นะครับ ต้นพระขรรค์ไชยศรีนี่ เราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด โดยการปักชำ โดยการใช้เมล็ดโดยการปักชำนะครับเถาอ่อนสีเขียวเป็นเหลี่ยม แล้วก็แจ้มากอะ สีออกสีขาวนวลแบบนี้ส่วนที่ใส่ประโยชน์ทางยาคือเถาที่เป็นเถาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยสิเว้าเรียงสรรพคุณทางยาของต้นพระขรรค์ไชยศรีให้พี่น้องฟัง นะครับ สำหรับผู้ที่ บ่ท่านเห็นแล้วก็บ่ท่านมีความเข้าใจในพืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องได้ศึกษาให้ดี นะครับเพราะว่า เป็นพืชสมุนไพรที่ ค่อนข้างที่มีความอันตรายหลายเติบอยู่ นะครับ สรรพคุณทางยานี่ ใช้ลำต้นก็คือเถานี่พี่น้อง และใบแช่น้ำ ทาบริเวณที่ชาตามมือตามเท้า มือตามเท้า ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ใช้ลำต้นต้มน้ำดื่มลดความร้อนภายในร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกายเป็นยาระบายใช้ลำต้นผสมกำแพง7ชั้นหรือต้นตากวางต้มน้ำดื่ม ใช้เป็นยาระบายและเป็นยาบำรุงร่างกาย สรรพคุณทางยาของเรานี่ที่เด็ดๆที่สุดก็คือ ใช้ลดความร้อน และบำรุงร่างกาย ลดความร้อนแบบใดพี่น้อง แต่ว่าการใส่ประโยชน์ทางยาของสมุนไพรชนิดนี้อยากย้ำเตือนพี่น้องเด้อ คันเฮาใส่เกินขนาดนี้ เสียให้ เหงื่อออกหลายพี่น้องใช้เป็นยาขับเหงื่อได้ดีมาก คันใส่หลายนี่เหงื่อที่ออกหลาย ออกหลายจนว่าร่างกายเฮาขาดน้ำแล้วก็เสียชีวิตไหมพี่น้อง จึงเป็นพืชสมุนไพรที่ ต้องใส่ความระมัดระวังแล้วก็ใส่ผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำสรรพคุณทางยา นะครับนอกเหนือจากนั้นก็บำรุงร่างกาย นะครับ จังหวะเรามีซื้ออีกซื้อหนึ่งว่าหนาวเดือน5นะพี่น้อง ก็คือสมุนไพรชนิดนี้นะครับชอบเกิดอยู่ตามป่าลึก ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม นะครับพี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยกันคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ นะครับเลือกทั้งหมดนั่นนะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดการ แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผมคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องซ้ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม